มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฟนๆ ใจหายซนอึงมิน ประกาศอำลาสเปอร์ ซนฮึงมินกองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้ประกาศอำลาท็อตแนมฮอสเปอร์อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่พรีเมียร์ลีก เจ้าตัวแถลงเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมว่า ผมตัดสินใจย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิต ด้วยความเคารพสโมสรสนับสนุนผมในการตัดสินใจครั้งนี้ ผมอยากเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเพื่อที่จะผลักดันตัวเอง หลังอยู่ที่นี่มา 10 ปี ตั้งแต่ตอนอายุ 23 ปี ผมจากไปในฐานะชายคนหนึ่งที่เติบโตเต็มตัว ซนเองยังฝากขอบคุณแฟนบอลว่าขอบคุณสำหรับความรักที่มอบให้ ผมหวังว่าการอำลาครั้งนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม และหวังว่าทุกคนจะเข้าใจและให้ความเคารพต่อการตัดสินใจของผม ลาแล้วค่ะ ปิดตำนาน 10 ปี แฟนๆ ใจหาย ซนฮึงมินประกาศอำลาสเปอร์ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ